หยุดฟังทางนี้ ค่ำคืนที่เราหลับไหล ภาพฝันที่ปรากฏขึ้นมา เคยสงสัยไหมครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่เอ่อเงาความคิดของเรา หรือว่ามันคือความลับบางอย่างที่ส่งมาจากภพภูมิอื่น หรืออาจจะเป็นสารที่กำลังบอกใบ้อะไรหรือเปล่า เกี่ยวกับโชคชะตาที่กำลังจะมาถึง
อืม ในทางพุทธศาสนาเรื่องความฝันนี่มองว่าซับซ้อนนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาเสมอไป มีทั้งฝันที่เกิดจากเรื่องภายในร่างกายเราเอง หรือจากจิตใจเรา แต่ก็มีความเชื่อว่ามีฝันบางประเภทที่เป็นเหมือนนิมิตนะคะ เป็นสัญญาณจากสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะเป็นเทวดาท่านมาสื่อสาร หรือเป็นผลของบุญเก่าที่เราเคยทำไว้กำลังจะส่งผลครั้งใหญ่ในชีวิต
น่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในคำสอนสำคัญของพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านพูดถึงความฝันพิเศษอยู่สามประการ ที่ท่านกำชับหนักหนาเลยว่า ถ้าฝันเห็นแล้วเนี่ยห้ามบอกใครเด็ดขาดทำไมเหรอครับทำไมความลับถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วถ้าเราฝันแบบนี้เราควรทำยังไงต่อ วันนี้เรามาไขความลับนี้กันครับ
ค่ะ หลวงปู่มั่นท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่เชื่อกันว่าท่านมีญาณทัศนะที่เอ่อกระจ่างแจ้งมากๆ ท่านมองว่าความฝันบางอย่าง โดยเฉพาะ สาม อย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นเหมือนกับว่าเทวดาท่านตั้งใจมาโปรดเลย มาให้สัญญาณว่าบุญบารมีที่เราสะสมไว้เนี่ยกำลังจะส่งผลแบบเต็มที่แล้ว
โห ฟังดูพิเศษจริง ๆ ครับ แต่ตอนที่เราจะไปถึง สาม ความฝันนั้น ขอทำความเข้าใจภาพรวมก่อนได้ไหมครับว่า ในมุมมองพุทธศาสนาเนี่ย ความฝันมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง ไม่ใช่ทุกฝันจะมีความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ สาเหตุของความฝันตามคัมภีร์ท่านแบ่งไว้ สี่ อย่าง ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับช่วงเวลาที่เราฝันด้วยค่ะ อย่างแรกเลย เกิดจากร่างกายเราไม่สมดุล ที่เรียกว่าธาตุกำเริบหรือธาตุโคภะ เช่น เราทานอาหารเยอะไป ท้องไส้ปั่นป่วน ไม่สบายตัวแบบนี้ค่ะ มักจะฝันในช่วงหัวค่ำตอนที่อาหารอาจจะยังย่อยไม่หมดดี ฝันแบบนี้ก็มักจะแปลกๆ พิกลพิการหรือน่ากลัว แต่ส่วนใหญ่แล้วเอ่อไม่ค่อยเป็นจริงหรอกค่ะ อย่างที่สองเกิดจากจิตใจของเราเอง ที่เรียกว่าจิตตนิวรณ์หรืออนุภูติปุพพะ ก็คือตอนกลางวันเราอาจจะคิดเรื่องอะไรมากๆ กังวล ผูกพัน หรือหมกมุ่นกับอะไรสักอย่าง พอตกกลางคืนก็เก็บเอาไปฝันต่อ มักจะฝันในช่วงกลางดึกหน่อย ฝันแบบนี้ก็เหมือนภาพสะท้อนความคิดในใจเรานะคะ ไม่ได้เป็นลางบอกเหตุอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อครับครับสองอย่างแรกนี่ฟังดูเป็นเรื่องปกติที่น่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วอีกสองอย่างที่อาจจะมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างที่สามท่านเรียกว่าบุพนิมิต อันนี้เกิดจากอำนาจบุญหรือบาปเก่าที่เราเคยทำไว้ส่งผลมา เป็นเหมือนลางบอกเหตุการณ์ดีหรือร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความฝันประเภทนี้มักจะเกิดในช่วงใกล้รุ่งค่ะ ตอนที่ร่างกายเราสงบแล้ว อาหารย่อยหมดแล้วแล้วจิตใจก็เริ่มปลอดโปร่ง และอย่างสุดท้ายค่ะ คือเทพสังหรณ์ อันเนี้ยก็ชัดเจนตามชื่อเลยคือเกิดจากภพภูมิอื่น เช่นเทวดาหรือโอปาติกะ ท่านมาดลใจให้ฝัน ถ้าท่านปรารถนาดีก็จะมาบอกเหตุการณ์จริง หรือมาเตือนภัยให้เราทราบ แต่ถ้าเอ่อท่านอาจจะคิดร้ายก็อาจจะมาหลอกให้ฝันร้ายหรือบอกเรื่องไม่จริงก็ได้เหมือนกัน ซึ่งฝันแบบเทพสังหรณ์นี้ก็มักจะเกิดในช่วงใกล้รุ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ แสดงว่าความฝันที่เราควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ ก็คือความฝันในช่วงใกล้รุ่ง ที่อาจจะเป็นผลบุญเก่าส่งผล หรืออาจจะมีเทวดามาสื่อสาร แบบนี้ใช่ไหมครับ
ที่น่าพิจารณามากกว่าฝันตอนหัวค่ำหรือกลางดึก แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมีสตินะคะ ไม่ใช่ว่าฝันอะไรใกล้รุ่งแล้วจะตีความเข้าข้างตัวเองไปหมด เพราะอย่างที่บอกแม้แต่ฝันจากเทวดาถ้าท่านประสงค์ร้ายก็อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ มีเพียงพระอเสขบุคคลหรือพระอรหันต์เท่านั้นค่ะ ที่ท่านละกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว ท่านจึงไม่ฝันอีกต่อไป
ชัดเจนเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้กันจริง ๆ แล้ว ความฝันมหามงคลสามประการตามคำสอนของหลวงปู่มั่น ที่ท่านย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามบอกใคร เริ่มกันที่ความฝันแรกเลยครับ เป็นยังไงครับ
ความฝันแรกนะคะ คือการฝันเห็นพระพุทธรูปทองคำค่ะ
โอ้โห พระพุทธรูปทองคำลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ใช่พระพุทธรูปปูนปั้นหรือไม้แกะสลักธรรมดา แต่เป็นทองคำทั้งองค์เลย สุกปลั่งเปล่งประกายรัศมีสีทองอาราม สว่างไสวไปทั่วในความฝัน ไม่ว่าเราจะฝันว่าได้กราบไหว้ หรือมีคนนำมามอบให้ หรือแค่เห็นท่านตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ แบบนี้คือใช่เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย พระพุทธรูปก็คือสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ส่วนทองคำก็เป็นธาตุที่บริสุทธิ์ มีค่าสูงไม่เสื่อมสลาย ดังนั้นการฝันเห็นพระพุทธรูปทองคำจึงเป็นนิมิตหมายถึงสิริมงคลครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาในชีวิต เหมือนเราได้รับพรโดยตรงจากพระรัตนตรัยเลยค่ะ อุปสรรคต่างๆในชีวิตจะคลี่คลายไป สติปัญญาจะบังเกิดคิดอ่านอะไรก็จะเฉียบแหลม พูดจาอะไรก็จะมีน้ำหนักมีคนเชื่อถือ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเป็นลางบอกโชคลาภความเจริญก้าวหน้าทางการเงิน การงานหรือการค้าขายอย่างชัดเจนมากๆ อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกเป็นมงคลมากๆแล้วครับ สุดยอดจริงๆ แล้วความฝันที่สองล่ะครับ
อืม เว้นจังหวะเล็กน้อยนะคะ
ความฝันมงคลประการที่สองคือ ฝันว่าได้ดื่มน้ำใสสะอาดจากขันเงินครับ ดื่มน้ำจากขันเงิน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังกระหายน้ำหรือกำลังมองหาความชุ่มชื่น แล้วก็มีคนยื่นขันเงินสวยๆที่มีน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์มากๆมาให้ดื่ม หรือเราอาจจะเดินไปเจอบ่อน้ำใสๆแล้วก็ใช้ขันเงินเนี่ยตักขึ้นมาดื่มเอง พอดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่น ชุ่มเย็นไปทั้งกายทั้งใจอย่างบอกไม่ถูก
ใช่ค่ะ ภาพประมาณนั้นเลย น้ำตามความหมายแล้วก็คือชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ ความเมตตากรุณา น้ำที่ใสสะอาดก็หมายถึงชีวิตที่บริสุทธิ์ หรือจิตใจที่ผ่องใส ส่วนขันเงินก็สื่อถึงความบริสุทธิ์ การเก็บรักษาคุณงามความดีหรือคุณค่าต่างๆ ไว้นะคะ ดังนั้นฝันนี้จึงมีความหมายถึงความสุขสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจกำลังจะมาเยือน ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุข ไม่ขาดแคลนอะไรทั้งทรัพย์สินเงินทองและก็ความสุขทางใจด้วย ที่สำคัญอีกอย่างคือ หมายถึงสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่ อาการก็จะทุเลาลง หรืออาจจะหายขาดได้เลย เหมือนเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี เคราะห์กรรมหรือพลังงานลบต่างๆ ให้ออกไปจากชีวิตเรานะคะ แล้วก็เปิดรับแต่สิ่งดีงามเข้ามาแทนที่
โอ้โห เป็นนิมิตที่นำมาซึ่งความสุขความสบายใจจริง ๆ ครับ เย็นชื่นใจเลยทีเดียว มาถึงความฝันสุดท้ายครับ ที่เขาว่ากันว่ายิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เห็นได้ยากมากๆด้วย
ใช่ค่ะ ความฝันที่ สาม คือ ฝันเห็นช้างเผือกเดินเข้าบ้านค่ะ
ช้างเผือกไม่ใช่ช้างธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นช้างเผือก สัตว์มงคล คู่บุญบารมีพระมหากษัตริย์ สัญลักษณ์ของอำนาจ วาสนาบารมีความเป็นใหญ่เป็นโต การฝันเห็นก็ว่ายากแล้ว แต่นี่ไม่ใช่แค่เห็นเฉยๆ แต่ฝันว่าช้างเผือกเชือกนั้นน่ะเดินเข้ามาในเขตบ้านของเราเลย
ค่ะคำว่าบ้านในความหมายของความฝันนี้นะคะ หมายรวมถึงตัวชีวิตของเรา ครอบครัว หรือวงตระกูลของเรา การที่ช้างเผือกเดินเข้ามาในบ้าน จึงเป็นนิมิตที่บอกอย่างชัดเจนเลยค่ะ ถึงเกียรติยศ ชื่อเสียง และความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว อาจจะหมายถึงการได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการยอมรับนับถือในสังคมอย่างสูง หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจวาสนาบารมี มาอุปถัมภ์ค้ำจุน สนับสนุนให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีก และที่สำคัญคือมันไม่ได้ส่งผลดีแค่ตัวเราคนเดียวนะคะ แต่ยังส่งผลดีไปถึงครอบครัว วงตระกูล ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นมั่นคงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
โห ทั้งสามความฝันนี้ฟังแล้วล้วนแต่เป็นสุดยอดนิมิตมงคลจริง ๆ นะครับ แต่ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญที่ค้างคาใจผมตั้งแต่แรก ทำไมครับ ทำไมหลวงปู่มั่นถึงได้ห้ามบอกใคร เรื่องดีๆ แบบนี้ยิ่งน่าจะเอาไปเล่าเอาไปแบ่งปันใช่ไม่ใช่หรอครับทำไมต้องเก็บเป็นความลับด้วยครับ
อืม นี่แหละค่ะ คือความลึกซึ้งความแยบคายในคำสอนของท่าน เหตุผลหลักๆ ที่ท่านให้ไว้นะคะ ท่านเปรียบเทียบไว้หลายอย่างเลยค่ะ ประการแรกเลย ท่านเปรียบว่าเหมือนเราทำหม้อบุญรั่ว ลองนึกภาพตามนะคะว่า ผลบุญหรือลางดีที่เทวดาท่านกำลังจะส่งมาให้เราเนี่ย มันเหมือนกับน้ำทิพย์หรือพลังงานดีๆ ที่กำลังจะไหลลงมาเติมในหม้อบุญของชีวิตเรา การที่เราตื่นเต้นดีใจ แล้วรีบเอาไปเล่าที่คนนั้นคนนี้ฟัง มันก็เหมือนเราไปเจาะรูที่ก้นหม้อรอไว้นะคะ พลังงานดีๆ ที่กำลังจะรวมตัวกันก่อตัวให้เกิดผลเป็นรูปธรรม มันก็จะรั่วไหลออกไป ยิ่งเล่ามาก รูที่ก้นหม้อก็ยิ่งกว้าง บุญก็ยิ่งรั่วไหลออกไปมาก ผลดีที่เราควรจะได้รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็จะลดน้อยถอยลง หรืออาจจะสลายหายไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนพลังงานดีๆ มันกระจายออกไป ไม่ทันได้รวมตัวกันให้เกิดผลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เหตุผลประการที่สองท่านเปรียบเหมือนเราไปรบกวนเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นิมิตมงคลเหล่านี้ก็เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ชั้นเลิศ เมล็ดพันธุ์วิเศษที่เทวดาท่านเมตตามอบให้เรา หน้าที่ของเราคืออะไรคะ คือต้องเอาไปเพาะเลี้ยงอย่างเงียบๆ คอยรดน้ำพรวนดินด้วยการทำความดีเพิ่ม รอให้มันค่อยๆ เติบโตงอกงามขึ้นมา แต่ถ้าเราตื่นเต้นจนเกินไป เอาไปป่าวประกาศ โอ้อวดให้คนอื่นรู้ หรืออดใจไม่ไหว คอยไปขุดดูบ่อยๆว่ามันงอกหรือยังนะ การกระทำแบบนั้นมันก็เหมือนเราไปรบกวนการเติบโตของเมล็ดพันธุ์ทำให้รากมันอาจจะไม่เดิน หรือต้นมันอาจจะชะงักการเจริญเติบโต หรืออาจจะเฉาตายไปเลยก็ได้ก่อนที่เราจะได้เห็นผลของมันนะคะ นอกจากนี้จริงๆแล้วก็ยังมีเหตุผลในเชิงจิตวิทยาด้วยนะคะ คือป้องกันความหลงระเริงค่ะ พอเราเล่าไปแล้วมีคนมายินดีมาชื่นชม เราก็อาจจะรู้สึกเอ่อฟูใจฟูขึ้นมา แล้วก็อาจจะเกิดความคาดหวังเฝ้ารอแต่ผลว่าจะมาเมื่อไหร่ จนลืมสนใจที่จะทำเหตุที่ดีต่อไป หรือลืมที่จะทำความดีเพิ่ม เพราะไอ้แต่เฝ้ารอ แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ดังหวังขึ้นมา ก็จะผิดหวัง เสียใจ เสียกำลังใจได้ง่าย ๆ มันเป็นเหมือนกับดักของกิเลสนะคะ พวกมานะ ความถือตัว หรือโลภะความอยากได้ การที่เราเก็บเงียบๆไว้เนี่ย มันจึงเป็นการฝึกสติ ฝึกวางใจให้เป็นกลาง ไม่ให้หลงระเริงไปกับมันค่ะ
อืม จริงด้วยครับ แล้วก็อาจจะช่วยป้องกันพลังงานลบๆ จากคนที่ไม่เชื่อ หรือคนที่อาจจะอิจฉาเราด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลสำคัญเลย คือป้องกันพลังงานลบ เพราะเราต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะที่จะยินดีกับเรื่องดีๆ ของเราจริง ๆ อาจจะมีคนที่เขาไม่เชื่อ เขาอาจจะพูดบั่นทอนกำลังใจเรา หรือบางคนอาจจะรู้สึกอิจฉาริษยาอยู่ลึกๆ แม้จะไม่ได้แสดงออกมาก็ตาม พลังงานลบเหล่านี้นะคะ ทั้งคำพูดหรือแม้แต่ความคิดที่ไม่ดี มันเหมือนคลื่นรบกวนที่สามารถส่งผลทำให้อานุภาพของนิมิตมงคลนั้นอ่อนกำลังลงได้ การที่เรานิ่งเงียบไว้ จึงเหมือนเป็นการสร้างกรอบป้องกันตัวเอง ไม่ต้องไปรับพลังงานลบเหล่านั้น ไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรกับใครค่ะ และในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะมองว่านี่เป็นการทดสอบจากเทวดาก็ได้ค่ะ ท่านอาจจะกำลังมองดูเราอยู่ ว่าเมื่อเราได้รับนิมิตดีๆ แบบนี้แล้วเนี่ย เรารักษาใจของเราได้ไหม เรามีอุเบกขาวางใจเป็นกลางได้หรือเปล่า ไม่เห่อเหิม ไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไป แล้วเราจะทำยังไงต่อ จะนั่งรอเฉยๆ หรือว่าจะใช้โอกาสนี้เร่งทำความดีเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ได้ คือสามารถเก็บความลับไว้ได้ รักษาใจให้ดี แล้วก็ยังคงทำความดีต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เทวดาท่านเขาก็จะยิ่งเมตตา แล้วก็จะประทานพรนั้นให้เราอย่างเต็มที่ เพราะท่านเห็นแล้วว่า เออ เรานี่แหละคู่ควรที่จะได้รับพรนั้นจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ว่าทำไมการเก็บเป็นความลับถึงสำคัญขนาดนี้ มันมีเหตุผลลึกซึ้งรองรับอยู่หลายชั้นเลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราโชคดี ฝันเห็นนิมิตมงคลเหล่านี้เข้าแล้ว นอกจากที่เราจะต้องเก็บเงียบไม่บอกใครแล้วเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อดีครับ เพื่อให้ผลดีนั้นมันเกิดขึ้นจริงอย่างเต็มที่ที่สุดครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ไม่ใช่ว่ารู้แล้วเก็บเงียบแล้วก็นั่งรอเฉยๆนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำแนวทางปฏิบัติไว้ สี่ ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกเลยคือ ตั้งสติรู้ปัจจุบันค่ะ พอตื่นขึ้นมารับรู้ความฝันเราก็รับรู้ไป ยินดีกับนิมิตนั้นได้ แต่อย่าเพิ่งฟุ้งซ่าน อย่าเพิ่งคาดหวังไปไกล ให้รู้ว่าเป็นผลบุญเก่า หรือเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาอยู่กับลมหายใจทำหน้าที่ของเราในปัจจุบันต่อไป ไม่ไปสร้างภพใหม่แห่งความอยากรอคอยนะคะ ข้อ สอง คือยกระดับการรักษาศีลค่ะ ถือโอกาสนี้นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในการตั้งใจรักษาศีลห้าหรือถ้าใครทำได้ก็ศีลแปดให้บริสุทธิ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น อาจจะตั้งใจเป็นพิเศษเลยว่าจะรักษาให้ดีจริง ๆ สัก เจ็ด วันเป็นต้น เพื่อเป็นการชำระล้างกายวาจาใจของเรา เหมือนเตรียมภาชนะคือตัวเราให้สะอาดบริสุทธิ์ พร้อมที่จะรองรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ
อ๋อ เหมือนเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมภาชนะของเรา รอรับบุญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ข้อ สาม คือเร่งสร้างบุญไหวต่อยอด อันนี้ก็สำคัญมากๆ ห้ามขาดเลยนะคะ อย่ารอเฉยๆ อย่างที่บอก ให้ใช้ความฝันดีๆ นี้เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน ให้เราเร่งทำบุญกุศลเพิ่ม ตามกำลังความสามารถที่เรามี เช่นอาจจะตักบาตรถวายสังฆทาน บริจาคทรัพย์สิน ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ปล่อยชีวิตสัตว์ หรือสวดมนต์บทพิเศษทำสมาธิภาวนาให้มากขึ้น การทำบุญเพิ่มนี้แหละค่ะ คือการรดน้ำพรวนดินโดยตรงกับเมล็ดพันธุ์มงคลนั้น ให้มันงอกงามขึ้นมาอย่างรวดเร็วและสมบูรณ์ และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ คือ อุทิศบุญให้เทวดาผู้มาโปรดค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านที่เมตตามาสงเคราะห์เรา มาบอกกล่าวสิ่งดีๆ ให้เราทราบ หลังจากที่เราทำบุญต่างๆ ตามข้อ สาม แล้ว ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น เจาะจงไปถึงเทวดา หรือโอปาติกะ ผู้มาให้นิมิตแก่เรา ขอให้ท่านได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลที่เราทำนี้ และขอให้โปรดเมตตาเป็นกำลังช่วยสนับสนุนให้พรนั้นสำเร็จผลโดยเร็ววัน เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับภพภูมิอื่นที่มาช่วยเหลือเราค่ะ
ฟังดูแล้วการปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้นี่เอง ที่การเป็นเปลี่ยนสถานะจากแค่ผู้รอคอยโชคชะตา มาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างโชคชะตาที่ดีให้กับตัวเองจริงๆเนี่ยครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นิมิตดีๆ เหล่านี้เป็นเหมือนสัญญาณ เป็นเหมือนเชื้อไฟเล็กๆ ที่จุดประกายขึ้นมา แต่เราเองนี่แหละค่ะที่ต้องเติมน้ำมัน คือความเพียรพยายามในการทำความดีของเราเองเข้าไป ไฟแห่งโชคชะตาดีๆ นั้นมันถึงจะลุกโชนสว่างไสวขึ้นมาได้ ซึ่งเรื่องความฝันที่เป็นลางบอกเหตุสำคัญแบบนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างอื่นๆ อีกในทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น มหาสุปิน ห้า ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้นะคะ ความฝันทั้ง ห้า อย่างนั้น เช่น ฝันว่าบรรทมบนพื้นปฐพี มีหญ้าคางงอกขึ้นที่พระนาภีสูงจรดฟ้า มีหนอนขาวหัวดำไต่ขึ้นมา มีนกสีจำพวกบินมา หรือฝันว่าทรงดำเนินไปบนกองอุจจาระ ล้วนแต่เป็นนิมิตหมายที่ทำนายถึงการตรัสรู้ การประกาศพระศาสนา การเกิดของพุทธบริษัทสี่ และการที่พระองค์จะไม่ติดในลาภสักการะต่างๆ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงพลังของความฝันที่เป็นบุพนิมิต ที่สามารถบอกเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้อย่างแม่นยำจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ครับครับ หรือแม้แต่ความฝันที่ไม่ได้เป็นลางดีแต่เป็นคำเตือนก็มีเหมือนกัน อย่างความฝันของพระอานนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความฝันเจ็ดประการของพระอานนท์ เช่น ฝันเห็นน้ำติดไฟ โลกมืดมน พระภิกษุตกเหว มีหมูป่ามาขุดต้นจันทน์ เขาพระสุเมรุเอนล้ม ช้างใหญ่ทิ้งช้างน้อยหรือราชสีห์ตายแล้วมีหนอนมาชอนไช ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่า เป็นลางบอกถึงภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาในภายภาคหน้า อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า ความฝันอาจจะเป็นภาพสะท้อนความกังวลใจ หรืออาจจะเป็นคำเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้เช่นกันค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะฝันอะไรก็ตาม จะเป็นฝันดี เป็นฝันร้าย หรือเป็นแค่เรื่องที่จิตเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการมีสติ รู้เท่าทันความฝันนั้น ไม่หลงระเริงไปกับฝันดีจนลืมตัว และก็ไม่ตื่นตระหนกเสียขวัญไปกับฝันร้ายจนทำอะไรไม่ถูก แต่ควรจะใช้ความฝันนั้นเป็นเครื่องเตือนใจ หรือเป็นแรงผลักดันให้เรากลับมาทำความดีในปัจจุบันให้มากขึ้น ใช่ไหมครับ
ได้แล้วค่ะ ถูกต้องที่สุดเลย ถ้าเราโชคดีฝันดีอย่างสามอย่างที่หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้ ก็ให้เก็บไว้เป็นกำลังใจเงียบๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแรงผลักดันในการเร่งสร้างบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าหากเราฝันร้ายก็อย่าเพิ่งตกใจกลัวจนเกินไป ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนใจให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ประมาท แล้วก็หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่อาจจะมารบกวนเรา ก็อาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือช่วยแก้ไขสถานการณ์ร้ายๆให้คลี่คลายไปได้ค่ะ
ครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าความฝันจะเป็นอย่างไร อย่ารอโชคชะตา แต่จงสร้างโชคชะตาด้วยการกระทำของเราเอง แล้วคุณล่ะครับ คืนนี้จะฝันเห็นอะไร หรือว่าเคยฝันเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยัง